เปิดเป๋าซุปตา เดี๋ยวเวลาเปิดเป๋าซุปตาร์เลยค่ะกับอองรี PROXIE ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ละมุนมากหล่อมากคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเธอฉันอยากรู้ว่ากระเป๋าเธอมีอะไรบ้างอ่ะ
ได้เลยครับผม
อ่ะอันดับแรกเลยเห็นเลย พกลูกมาด้วย
อันนี้ใช่ครับน้องบู้ครับน้องบู้
อ่า
อันนี้เป็นใส่ชุดแพนด้าครับเอ่อที่จริงอะมีนี่ด้วยออสกี้มันเป็นเหมือนมาสคอตของ PROXIE ครับ
อ่า
แต่ทีนี้มันหายไปแล้ว
ใครขโมย
มันน่าจะหลุดไปแบบว่า
เออ
หายหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออประกาศตามหานะคุณขาใครเจอ
ใช่ส่วนอีกฝั่งก็มีครับแต่เป็นเขียนว่าเฮนรี่
อ่า
เป็นชื่ออองรีครับ
อ่า
ก็
เลิศเลิศ
ก็เผื่อแบบคนหยิบกระเป๋าผิดไปจะได้รู้ว่าอันนี้ของอองรีนะ
เออถ้าเกิดจะหยิบไปอ่ะถอดออกมาก่อนแล้วค่อยหยิบ
ใช่ครับ
ไม่ได้นะคุณข้างในมีอะไรยังไงคะคุณอยากรู้แล้ว
ได้ครับเอ่อ
เออเปิดมันลอยอองลีอยากรู้ข้างในมีอะไรบ้าง
โอเคอันนี้ก่อนแล้วกันครับ อันนี้อันนี้ถุงเครื่องสำอางครับ
อ่า
ก็จะแบบว่ามี มีแบบว่าเครื่องสำอางทั่วไปเลยแบบรองพื้น
เธอแต่งเองได้ด้วยเหรอ
วันนี้ก็แต่งเองครับ
เอาเลิศเอาสิเดี๋ยวนี้
ใช่ อยากให้ไปแต่งใครก็จ้าง <laughs> เราเล่นเราเล่นเล่นเราเล่น
นอกจากร้องเพลงปุ๊บรับแต่งหน้าด้วย
ครับ
โอ้งานเสริมนะคุณขาดูสิ
เราเลยครับก็จะมีเครื่องสำอางทั่วไปครับแบบว่า
อ่า
รองพื้นลิปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อุ้ยเธอนี่เป็นเพราะว่าเธอจริงจังแล้วนะ
จริงๆอันนี้เคล็ดลับนางฟ้าครับเพราะว่าเผื่อวันที่ตื่นมาตาไม่เท่ากันก็แปะไว้
อ๋อเคล็ดลับนางฟ้าต้องมีนะ
ใช่ใช่ครับ
เออเอาสิเออเออเก่งอ่ะ
ก็ประมาณนี้ครับอันนี้อันนี้คือกระเป๋าเครื่องสำอาง
จริงต้องเรียนไหมการแต่งน้องแต่งหน้า
ดูช่างเอาครับ
อ่า
ถ้าเราดูพี่ๆช่างแต่งเอาแล้วก็ เอ่อเรียนรู้มาเรื่อยๆถามเยอะๆ
เออ
ใช่
ช่างคะอย่าให้ถามเยอะนะเห็นไหมตกงานนะคะ
อันนี้คือ
วิตามิน
วิตามินแอสตาแซนทีนครับ
อ่าก็ต้องบำรุงนะเธอ
ใช่ครับ
เพราะงานเยอะคิวฮอตไงถ้าอยากให้เปิดแบรนด์จ้างได้นะคะคุณ
จ้างได้ครับจ้างได้ครับ <laughs> จ้างได้นะครับ
เออ
อันนี้ power bank ครับ
อ่ะ
อ่าก็ปกติเวลาเราแบบไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบตก็จะหมดระหว่างวันอย่างเงี้ยเรา
อืม
อันนี้ก็จะสะดวกนิดนึงสำหรับการชาร์จโทรศัพท์
อ่า
เอ่อกระเป๋าตังค์ก็ได้ครับ อืมกระเป๋าตังค์
เออเอาสิ คิวฮอตงานเยอะงานแน่นทุกวันวิ่งเวลาหลายงานต้องแน่นแน่ๆเงินเนี่ยในกระเป๋า
ไม่ อืม ห้าร้อยสี่สิบบาท
เออเอาสิเธอ
ถ้วน ครับ
เพราะเราอาศัยกินข้าวกองใช่ไหม
ใช่ส่วนใหญ่วันนี้กินข้าวกล้องนะครับแต่แต่แล้วแต่วันว่าถ้าถ้าสมมติว่าอยากสั่งเพิ่มก็สั่งเพิ่มเลยมีบัตร
ต้องมีมาพวกสายมงสายมูของขลังต่างๆเรียกเงินเรียกทรัพย์
ไม่มีนะแต่ที่จริงองนี้มีแบบเดี๋ยวนะครับมี เดี๋ยววะองนี้มีรูปตัวเองตอนเด็ก มี
อุ้ยแต่แล้วเธอ
ใช่
มีความน่ารักนะ
มันโป๊เกินไปเปล่า <laughs> ขอขอดูก่อนขอเช็คก่อน
เออขอเช็คก่อนว่าโปรหรือเปล่า
ใช่ครับมีรูปตอนเด็ก มีรูปแบบคุณปู่อะไรอย่างเงี้ย รูปตอนเด็กๆ เก็บไว้
เออเฮ้ยน่ารักนะเธอ
รูปตอนเด็กๆใช่ก็เก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ครับ
นี่ไงไหม
เหมือนเดิมครับ
เออน่ารักนะเธอ
เหมือนเดิมครับ
ละมุนจังเลยอะลูก
ใช่ครับน้ำหอมเหมือนกันครับ
อ่า
น้ำหอม เอาไว้ฉีดวันไหนไม่ได้อาบน้ำตอนเช้า
เหรอ วันนี้อาบหรือเปล่าคะ
อาบครับวันนี้อาบครับ
เอาอาบแล้วเนาะ
ไม่ไม่เอ่อเขาเรียกว่าเผื่อเวลาออกงานอะไรเงี้ยครับ
อ่ามันต้องหอมตลอดเวลาไง
ใช่ มีอีกอย่างหนึ่งครับ อย่างสุดท้าย
ยังมีอีกเหรอเธออ่ะยังไม่หมดนะคุณ
อ๋อมีสอง มีอีกสองอย่างครับ
เออมีอีกสองอย่างอ่ะเริ่ม
อ่ะมีไหมขัดฟันครับ
เอออ่ะ
อ่าไหมขัดฟัน
มันสำคัญนะเธอ
สำคัญครับหลังกินข้าวเสร็จเราถ่ายงานแล้วก็บอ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 อะไรเงี้ย
เออใช่ไม่ใช่ยิ้มยิ้มแล้วพืชผักสวนครัวมาเยอะไม่ได้นะคุณ
จะได้ครับ ใช่ครับ แล้วก็นี่คือยาแก้แพ้ครับอ๋อใช่ตรงนี้แพ้อากาศครับ
เป็นอะไรยังไง ต่อไปค่ะคุณ
มี มีหูฟังครับ
อ่าก็ต้องมีนะเธอ
หูฟังเวลาขึ้นรถตู้อะไรเงี้ย เราก็ใส่หูฟังฟังเพลง
ช่วงนี้เพลงอะไรมาแรงอะเธอ
โอ้โห ใช่เลยพี่ <laughs> อาจจะเป็นครับ อาจจะเป็นของอองรีเองครับของอองรี PROXIE ฝากด้วยครับ ฝากของเพื่อนๆด้วยนะครับผม
เอออะไรคนอยากฟังแล้วว่าเธอสดๆได้มาสักสักทุกนึงได้ไหม
เอาเลยเหรอครับ
เอาลอยรออะไรเธอเดี๋ยวนี้ก็มีหูฟังอยากฟังเพลงแล้ว
<coughs> มันอาจจะเป็นเพราะดาวดวงใด รักใครยากเย็นอาจจะเป็นลมพายุที่พัดมาทางนี้ ทำให้เธอไม่รักกันสักที
เออสอนเต้นได้ไหมสอนเต้นได้ไหมเธออยากเต้นอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
เออยังไงคะ
เอ่อง่ายๆครับ เริ่มแรกมันจะเป็น มันอาจจะเป็น แล้วก็เพราะดาวดวงใด ครับ แล้วก็รักใครยากเย็น
อ่า
อาจจะเป็นลมพายุที่พัดมาทางนี้
อ่า
ทำให้เธอไม่รักกันสักทีก็ที่จริงประมาณนี้ครับ
เออเธอก็ไม่ยากนะรีบไป
ไม่ยากไม่ยากครับไปเล่นได้ครับ
รีบไปลองเต้นนะเธอ
ใช่ครับ
อาจจะรีบแต่ฉันรีบเลยจะไม่ทันนะฉันต้องไปซ้อมเต้นกันนะเธอโอเคเดี๋ยวขอบคุณอองลีมากค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย